สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีการ ธีรพงศ์ทุกๆ คนนะครับผม โอ้ ห่างหายไปนานครับพี่น้อง บ่ค่อยว่างครับผม โอ้ ลมแฮงครับพี่น้อง พายุเข้าครับผม โอ้ มาค่ำจักหน่อยครับผม นี่ได้เป็นไก่นะครับผม ไก่โรนัทครับผม เห็นเป็นวงกลมดี อ๋อ มาลองเบิ่งกันนะครับ ก็ได้จัดมาครับผม นี่ครับผม กับชีสนะครับผม นี่มาชิมกันเบิ่งครับผม ชีสเยิ้มๆ ครับผม นี่ครับผม ว่าเข้าท่าดีครับผม เห็นเป็นวงกลมดีครับผม น่าฮักดีครับผม ก็ได้ลองมากินเบิ่งนะครับผม ถามเพิ่นผู้ขายบอกว่าแซ่บครับผม นี่ครับผม ลมแฮงจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับผม กรอบนะครับผม โอ้ จับไว้ก่อนเดี๋ยวบ่ได้กินอีกนะครับผม เห็นเป็นวงกลมดีแล้วพี่น้อง นี่ครับผม พายุเข้าครับผม ว่าเข้าหลายมื้ออยู่นะครับผม เป็นเมนูกินเล่นที่ว่าเข้าท่าครับผม เดี๋ยว ชีสกระปุกละ 10 บาท คุ้มอยู่นะครับผม ว่าคุ้มอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย ชีสเยิ้มๆ ครับผม นี่ครับผม